สวัสดีครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ Forex ของผมนะครับผมบวกอยู่ สองร้อย ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราคิดว่ามันขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ เราก็กดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด buy คิดว่าแทงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าต่อจากนี้ลง เราก็คิดว่ากด sell แทงลงนะครับ ผมใช้อยู่ โบรก Exness นะครับเพื่อนๆ ก็อัตราส่วน leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับ ก็หมายความว่า leverage หมายความว่ามีเงินน้อยสามารถออกหลอตหนักได้นะครับผมขั้นต่ำก็ สิบ ดอลลาร์นะครับ ฝากประมาณสัก สามร้อย บาทนะเพื่อนลองฝึกเทรดได้ฝึกเปิดออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น้อยๆ แต่ก็ทำกำไรได้ แต่ก็ขาดทุนจริงนะครับเพื่อนๆ ก็ได้เงินจริงนะครับ ผมเทรดมาแล้วนะครับเพื่อนๆเทรดหลักแสนหลักหมื่นนะครับถอนเงินไม่มีปัญหานะครับ ผมก็ลองตัดสินใจดูนะครับ โบรก Exness นะครับผมก็ Forex นะครับ ตอนนี้บวกอยู่นะครับผม สอง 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 เก้าคูณสาม สอง ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมรอกราฟอยู่นะครับ คลิปนี้ก็หากสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ผมใช้อยู่ เอ็ม ที ไฟว์ ถือข้ามคืนไม่มีค่าสวอปไม่มีค่าภาษีนะครับผม สวัสดีครับ